สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับมิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าเรื่อง ทำงานที่สหรัฐอเมริกานะคะทำงานเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยากจะทำงานกำลังดูว่าจะทำงานอะไรดีเนาะอันนี้ก็จะเป็นงาน อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เยอะแยะมากมายที่เขารับสมัครนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้เขารับสมัครเยอะมากเลยนะคะ นั่นก็คือการ ดูแลผู้สูงอายุนะคะ caregiver นะคะ คือเราก็เคยทำวิดีโอไปแล้วนะคะ ว่าเราไปสมัครงานเนาะก็สรุปว่าได้ เราจะมาเล่าลักษณะการทำงานให้ทุกคนฟังนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพื่อจะเป็นการตัดสินใจเนาะในการทำงานนะคะ บางคนก็ไปทำงานร้านอาหารกันเนาะ ก็เยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อจะเป็น อาชีพอีกหนึ่งอาชีพในตัวเลือกนะคะเนี่ยก็จะเป็นการดูแลผู้สูงอายุ การอยู่เป็นเพื่อนผู้สูงอายุมากกว่าเนาะ จะไม่ใช่ผู้ป่วย ส่วนน้อยที่จะเป็นผู้ป่วยนะคะ ก็จะมีบ้างเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุที่เขาอยู่คนเดียวแล้วก็ต้องการคนที่จะไปอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ก็งานที่เราทำเนี่ยก็จะมี assign ให้เราเนาะ เราเป็นคนกำหนดเองว่าเราอยากจะทำงานกี่ชั่วโมง อาทิตย์ละกี่วัน อาทิตย์ละกี่ชั่วโมง เราสามารถเลือกผู้ป่วยได้จะเอาผู้หญิงผู้ชาย จะผู้ป่วยที่สูบบุหรี่เราไม่อยากทำงานด้วยก็ไม่ เราไม่อยากทำงานกับสัตว์ไม่สะดวกก็เลือกได้เนาะ แล้วก็สามารถเลือกเขตที่ทำงานได้ก็คือเราอยากทำงานเฉพาะในซานตาเฟในเมืองที่เราอยู่ หรืออยากจะไปทำงาน นอกเหนือจากเมืองซานตาเฟก็ได้ เขาก็จะจ่ายค่าน้ำมันรถให้เรา หรือมีพิเศษให้เราโบนัสให้เราเนาะ ก็แล้วแต่เราเลือกนะคะ ซึ่งเราชอบมากเลย มันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะดีไซน์ชีวิตของเราได้ดีไซน์รูปแบบการทำงานของเราเองได้เนาะให้มัน match ให้มัน balance กับชีวิตประจำวันของเราก็คือเราต้องดูแลลูกต้องอยู่กับลูกต้องทำกิจกรรมกับลูก เนาะแล้วก็เรา ไม่ได้อยากทำงานที่แบบหักโหมเพราะว่าเราก็คือเราเกษียณแล้วเนาะเราอยากทำงานเพื่อที่จะ มีชีวิตที่มันสนุกที่ไม่ต้องนั่งอยู่บ้านเฉยๆเนาะแล้วก็ได้ฝึกภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องมีเรียนภาษาอังกฤษESL เนาะ อาทิตย์ละ2วันด้วยช่วงเช้าเราก็เลยต้องmanage จัดการเวลาของเรานะคะ คือที่นี่จะดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะทำงาน part time ได้ full time ได้แล้วแต่เราเลือกนะคะ เราก็ทำ3วันต่ออาทิตย์เนาะ ก็วันละไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ งานที่เราได้ก็คือเราจะมีแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการเขาจะ assign งานให้เรา เราจะก็เข้าไปดู schedule ของเรานะว่าเรามีคนไข้วันไหนวันไหนบ้าง แล้วก็นอกจากว่าจะมีนอกเหนือจากคนไข้ใน schedule ของเราเนาะ เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราว่าเราอยากทำไหมมีเคสนี้เคสนี้เขาต้องการคนไปดูแล ถ้าเราอยากทำเราก็ตอบตกลง เราไม่อยากทำก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะตอบว่าเราไม่อยากทำได้เลยเขาไม่บังคับเรานะคะ แล้วก็ พอเราดู assign วันนี้เราได้คนไข้เคสนี้เวลานี้คนไข้นี้ดู assign ว่าต้องทำอะไรคนไข้เคสนี้บ้างเอ้าไม่ใช่คนไข้สิเขาเป็นผู้สูงอายุนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเขามีโรคประจำตัวท่านเองเนาะแล้วก็จะมี location บ้านของผู้สูงอายุเราก็เข้าไปดูเนาะว่าอยู่ตรงไหน พอถึงวันเวลาที่เราต้องไปทำงานเนี่ยเราก็จะต้องไปก่อนเวลานะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ location บ้านของผู้สูงอายุเราต้องใช้ Google Map ไป เพราะฉะนั้นต้องเผื่อเวลาหลงด้วยเนาะไปถึงก่อนดีกว่าที่เราจะไปสาย ไปถึงก่อนเราก็ไปจอดรถรอได้เนาะ ก็พอเราไปถึงเนี่ย ก็ บางครั้งผู้สูงอายุอยู่คนเดียว ก็เราก็จะเป็นต้องรู้ รหัสของ garage ที่จะเข้าบ้านเขาหรือไม่ก็กุญแจ เพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงต้องเช็คมี background check ของเราแล้วก็ตรวจสารเสพติดนะคะ เพราะว่า เราจะต้องเป็นผู้ที่ ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วก็เราต้องเข้าไปดูแลเขาที่บ้านนะคะเนาะเขาถึงตรวจสารเสพติดตรวจทุกอย่างของเรานะคะ ก็พอเข้าไปแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะเจอผู้สูงอายุยังนอนอยู่นะคะ ถ้าเราไปสายๆนะคะ ผู้สูงอายุที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะ on CPAP on CPAP ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ตามรูปนะคะ คือผู้สูงอายุ เขาอาจจะมีโรคประจำตัว แล้วก็เวลานอนเนี่ยเขาต้องการออกซิเจนมากกว่าคนปกติ แล้วก็เพื่อทำให้ร่างกายเขาเนี่ย ได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ แล้วก็ที่เมืองที่เราอยู่เนี่ยมันค่อนข้างอยู่ในที่ ที่สูงเนาะออกซิเจนจะบางเบามากนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุที่นี่ก็จะ on CPAP ในการนอนหลับเนาะบางครั้งที่เราเห็นคนไข้ผู้ป่วยที่มีเรื่องของปัญหาเรื่องการกรนที่เขามีปัญหาเรื่องกรนแล้วก็หยุดหายใจเป็นช่วงๆ พวกนี้ก็จะต้อง on CPAP แบบนี้นะคะ เพราะว่าป้องกันการขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองเลี้ยงหัวใจเลี้ยงอวัยวะเนาะเราไม่ได้ทำหน้าที่พยาบาลนะคะ caregiver ก็คือการเข้าไปดูแลอยู่เป็นเพื่อนผู้สูงอายุนะคะ ไม่ใช่หน้าที่พยาบาลเนาะ เราก็นั่งรอจนกว่าเขาจะตื่นพอเขาตื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุที่นี่เนี่ยเขาจะช่วยเหลือพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดเขาจะไม่ค่อยพึ่งพาเราหรือให้เราทำอะไรมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวแต่เขาไม่ใช่เป็นผู้ป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำอะไรเอง ตื่นเช้ามาก็ไปทำธุระในห้องน้ำเขาเองนอกจากว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเนาะเขาจะใช้ walker เดินนะคะแล้วก็ระวังไม่ให้เขาล้ม อาจจะช่วยเขาเปลี่ยน diaper อะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ แล้วก็พอเขาทำธุระเสร็จเขาก็จะมานั่งดูทีวีเนาะนั่งดูทีวี ข้างนอกนะคะ เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าช่วยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอดูทีวีเราก็จะเป็นผู้ที่remind เรื่องการรับยาของเขาเพราะว่าผู้สูงอายุก็จะมีโรคประจำตัวเนาะเราไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดยาให้ยานะคะ เราไม่ใช่พยาบาลเนาะแต่เรามีหน้าที่ที่จะเตือนเขาว่าเอ๊ะเขามียาหรือเปล่าต้องทานไหมอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะ คนที่นี่ก็จะทานอาหารง่าย ๆ ไม่ได้ทานยุ่งยาก หน้าที่เราก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ที่ต้องไปทำกับข้าวให้เขาทาน แต่บางครั้งเนี่ยเราก็ช่วยเขานะคะเนาะเป็นน้ำใจ เนาะช่วยเหลือดูแลเขาบ้างอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ร้องขอเราบางทีเขาจะทานแค่โยเกิร์ตบางทีเนี่ยเราไปอยู่เขาแค่4 ชั่วโมงช่วงบ่ายเนี่ยลูกหลานเขากลับมาเนี่ยจากที่ทำงานเขาก็ซื้ออาหารมาให้ผู้สูงอายุนะคะเราไม่ต้องเตรียม เราเคยเจอแค่เคสเดียวเราไปช่วง shift ตอนช่วงเย็นเนาะ ก็คือเขาก็ทานง่ายๆที่เป็นสเต็กแล้วก็น้ำกระทะแค่นั้นเองเนาะ ก็เขาแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาเขาอยากให้เราทำอะไรเขาก็จะร้องขอให้เราทำด้วยความสุขได้ ด้วยความรู้สึกที่สุภาพแล้วก็เกรงใจเรานะคะเขาจะขอเราว่าทำอันนี้เขาได้ไหมทำอันนี้ให้เขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเราว่าเรานั่งจนเราเบื่อด้วยซ้ำเนาะแล้วก็อาจจะดูทีวีเป็นเพื่อนเขาพูดคุยกับเขาแล้วก็เล่นเกมอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ดูทีวีเนาะ นั่งทำ crossword อะไรของเขานั่งเล่นเกมอะไรของเขาไป นอกจากว่าเขาใช้เราพาออกไปเดินแต่ว่าช่วง winter เนี่ยมันเดินไม่ได้แล้วมันหนาวเนาะ ช่วงนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเข้าสปริงแล้วเริ่มอุ่นแล้ว แล้วก็เราเคยเจออยู่เคสหนึ่งที่เขามีสุนัขแล้วก็เขาจะต้องพาสุนัขไปเดินแต่เขาเดินไม่ไหวเนาะเขาอยู่คนเดียว เราก็พาสุนัขเขาไปเดินเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากเลยสุนัขที่นี่ คือเขาถูก train มาแล้วเขาจะเป็นสุนัขที่เชื่องแล้วก็เชื่อฟังมากรู้ความมากแล้วเราเวลาที่เราพาเขาไปเดินเราก็ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ แล้วก็เราก็ได้ สูดบรรยากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ยค่ะก็พาเดินครึ่งชั่วโมงแล้วพาเขากลับบ้านแล้วก็ ไปพูดคุยกับผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะเราว่ามันเป็นงานที่ง่ายมากแล้วก็สบายมากสำหรับเราสำหรับคนที่ชอบที่จะ เป็นงานที่บริการแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุ อยากจะดูแลเขา มันเป็นงานสำหรับคนที่ชอบที่จะดูแลผู้อื่น take care ผู้อื่นอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราเคยเป็นพยาบาลมาแล้วเราเคยทำงานแบบนี้มาแล้วเราก็ชอบงานที่ดูแลผู้อื่นให้ความสะดวกกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราชอบมันเป็นงานที่มันเหมือนงานพยาบาลของเราที่เราทำมา 23 ปีแล้วก็เราชอบงานแบบเนี้ยเราชอบดูแลผู้อื่น take care ผู้อื่นเหมือนเขาเป็นญาติผู้ใหญ่เราอะไรเงี้ยค่ะเนาะมีน้ำใจกับเขาบางครั้งเนี่ยเราว่างมากเราก็จะถามเขานะว่าให้เราทำอันนั้นไหมให้เราทำอันนี้ไหมอยากให้เราทำอะไรบอกนะอะไรเงี้ย จนบางครั้งมีเคสอยู่เคสหนึ่งเรานั่งดูทีวีเขาจนเขาคนผู้สูงอายุถามเราว่าเธอเบื่อไหมเธอนั่งอยู่อย่างนี้นานๆ <laughs> คือกลายเป็นว่าผู้สูงอายุเกรงใจเราห่วงเราว่าเราจะเบื่อว่าเรานั่งนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกไม่เป็นไรถ้าเธอมีอะไรให้ทำก็บอก แต่ว่าเวลาที่เราจะทำอะไรเราต้องบอกเขานะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่นี่เขาก็จะมีความเป็นส่วนตัวเนาะ อย่างบางครั้งเนี่ยเราเห็นเขาอยู่คนเดียวอ่ะบางคนเขาอยู่คนเดียวจริงๆนะคะไม่มีญาติเลยนะคะ ก็อะไรที่เคาน์เตอร์ครัวอะไรเลอะเราก็จะถามเขาว่า เราเช็ดให้เอาไหมอะไรเงี้ยคือถ้าเราอยากทำให้เขานะคะมีจิตบริการอะไรเงี้ยมีจิตใจที่อยากช่วยอะไรเงี้ย เราก็ถามเขาเขาก็บอกได้เธอทำให้ฉันได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยทำให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ทำให้บ้างเนาะถ้าเราว่างมากเพราะจริงๆแล้วว่างานมันไม่ได้มีอะไรเลยนะมันว่างจริงๆนะคะ เราก็ถือว่างานนี้มันเป็นงานที่ไม่ลำบากเลยสบายมากเนาะแทบจะนั่งแบบ ตลอดชิปอะ <laughs> แล้วก็ส่วนเรื่องของค่าตอบแทนนะคะเราจะบอกว่ารัฐนี้ค่าตอบแทนไม่ได้สูงเหมือนรัฐอื่นนะคะเพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กเนาะค่าตอบแทนก็จะประมาณนี้ก็จะประมาณ 18-26 ดอลนะคะแล้วแต่ลักษณะงานที่เราได้นะคะหรือเราอาจจะได้โบนัสอย่างอื่นนะคะคือถ้าเราทำหลายชั่วโมงอะทำเยอะเราก็ได้เยอะนะคะเดือนหนึ่งอะ ถ้าเราทำอะอาทิตย์หนึ่งอะวันละ12ชั่วโมงอะ คือทำ5วัน6วันเลยอะ เดือนหนึ่งอะเราคำนวณดูแล้วเราได้ประมาณ <coughs> เกือบ 70,000เลยนะคะทุกคนเนาะ ก็ถ้าเราทำจริงจังจริงแต่ว่าสำหรับเราเราไม่ได้ต้องการจะทำแบบโอ้จริงจังอะไรแบบนี้เราอยากทำเพื่อให้แบบไม่ให้เหงาไม่ให้เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากมีเวลาอยู่กับลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราต้องเรียนด้วยเราก็เลยทำไม่เยอะนะคะ ทำไม่เยอะเนี่ยเราก็ได้เดือนหนึ่งเราคิดดูแล้วเราก็ได้ประมาณ20,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะแต่ถามว่าเป็นเงินที่เนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรนะคะทุกคนเนาะถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์นะ ก็เอามาไว้เป็นค่าขนมลูกอะค่ะแล้วก็งานเนี่ย คือประมาณ ค่าตอบแทนเท่านี้เราว่ามันดีกับการที่เราจะไปทำงานที่ร้านอาหารนะคะงานร้านอาหารคือ ค่าตอบแทนน้อยกว่านี้เยอะๆเลยนะคะแล้วก็เดินทั้งวันเลยนะคะเดินทั้งวันจริงๆเนาะ แต่อันเนี้ยคือเราแทบจะนั่งทั้งวันจริงๆค่ะ คือมันเป็นงานที่สบายมากเลยค่ะแล้ว ผู้สูงอายุที่นี่ก็เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ crazy เลยนะคะน่ารักทุกคนเนาะ งานมันสบายอะค่าตอบแทนเท่านี้เราว่ามันก็เหมาะสมแล้วเนาะมันไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพง มันเหมาะสมกับลักษณะงานที่เราได้รับจริงๆเพราะมันสบายมากๆเลยอะไปแล้วก็คือแทบไปนั่งอะค่ะทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้เราก็เลยมาแชร์ว่างานดูแลผู้สูงอายุ caregiver ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะทุกคนถ้าทุกคนทำเนี่ย อาทิตย์ละ12ชั่วโมงวันละ12ชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งประมาณ 5-6 วันเนี่ยเราบอกเลยนะคะว่าเดือนหนึ่งได้ประมาณ 2,000 กว่าดอลเนี่ยเราถือว่าเยอะนะ 2,000 กว่าดอล 3,000 กว่าดอลแล้วก็บางครั้งได้โบนัสอีกนะคะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ใช่ได้แค่18ดอลนะคะ เราได้มากกว่านั้นนะบาง shift บางเคสนะคะเราว่ามันได้เยอะมากเลยเนาะแล้วก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยโอ้ก็ประมาณ 70,000 กว่าบาท 80,000 กว่าบาทได้เยอะมากเลยนะคะ บางครั้งอะถ้าทำจริงๆจังเนี่ยได้โอ้โหเกือบแสนเลยนะคะต่อเดือนนะ เราถือว่า ก็ไม่ได้แย่เลยนะคะอาชีพนี้นะคะเผื่อใครสนใจเป็นอาชีพที่ทำแล้วสบายใจอยู่กับแค่ผู้ป่วยอยู่กับแค่ผู้สูงอายุ2คนไม่มีปัจจัยคนอื่นเพื่อนร่วมงาน เนาะอยู่กันแค่กับผู้สูงอายุ ก็2เป็นงานที่ไม่ได้ลำบากเลยแทบจะนั่งอยู่ตลอดชั่วโมงที่ทำงานเลยเนาะ แล้วก็3 เป็นอะไรที่ปลอดภัยกับตัวเราเพราะเราไม่ได้ไปสัมผัสกับคนเยอะแยะมากมายเนาะ สี่มันเป็นงานที่เราถ้าใครชอบงานที่จะดูแลคนอื่น เหมือนกับเขาเป็นญาติผู้ใหญ่เราอะไรเงี้ยมันเป็นงานอะไรที่มันมีความสุขมันดีต่อใจนะคะเนาะแล้วก็รายได้ สุดท้ายเรื่องของรายได้ไม่แย่เลยนะคะเป็นรายได้ที่เหมาะสมกับงานนะคะแล้วก็อยู่ได้เลยเนาะ ก็ฝากไว้นะคะอาชีพนี้เผื่อใครสนใจนะคะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะทำงานร้านอาหารเนาะ ก็งานนี้ก็เป็นงานที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเป็นรัฐอื่นรายได้อาจจะมากกว่านี้นะคะเนาะแต่นี้เราอยู่รัฐที่เล็กๆนะคะแล้วก็งานมันไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไรเลยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและรับชมนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังมองหางานที่จะทำในที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยปลอดโควิดนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย